ก็มาหาวันที่มาเอตอนนี้เลย
สวัสดีครับ คือตอนนี้มาถึงงานแล้วนะครับแต่
เออนั่งก็มาเล่นนั่งมาข้าวเดียวเพราะว่าต้องรีบ
ยังไม่มีที่นอนนะครับ เปา
ทำงานม
ออกืจากพัทยามาประมาณตีสองครับผม
ออื่นสินะก็ติด
ออกจากพัทยามาตีสองนะครับ ขับรถมา ก็มาถึงมอเตอร์เวย์อ่าบางปะกงนะครับ
อ่าร้อยห้า
ก็รู้สึกง่วงนอนก็เลยจอดจอดนอนครับว่ามันแป๊บหนึ่งนี่จอดนอนตื่นอีกเทียหนึ่งตีห้ากว่าครับ
ร้อยห้า
จังเสียงลงอีกหน่อย ตีห้ากว่าครับบัดทีนี้ก็เลยหูเมื่อตื่นมาแล้วบัดนี้ก็เลยขับรถบืนมาบ่ไหวเลยให้จังขับพอให้จังขับปุ๊บ
หลงทาง
เบิ่งจี
อุ้ยไม่
พี เอส แต่ว่าเขาเลนผิด
เนี่ยเขาเล่นพี่ตั้งสองรอบคุณ
กรุงเทพนี่คือเขา เขาเลนผิดชีวิตเปลี่ยนอีหลี
เออจริงๆไปไปทั่วเลยอ่ะ
บ่ บ่เคยเนาะ
อ่า
ขับรถในกรุงเทพ
ถ้านับขับรถในกรุงเทพถ้าไม่คล่องจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้นะ
ขนาด จี พี เอส ต่อให้มี จี พี เอส ก็ช่าง
นี่ไงบัดนี้เขาก็เลยต้องลงมือขับเอง เพราะว่ามันเราคล่องในกรุงเทพ กรุงเทพสิบอกว่าส่ำขี่คล่องกว่าอั่นถนนบ้านเราอีกอั่งเปาน่ะ คือทางคือแบบ คือคล่องอะ ไปหั้นไปนี่คือ คือไปได้อะ คือไปดู๋ เลยรู้จัก บัดนี้เราสิไปนอนโรงแรมหยังเกาะเอฟ ท็อปอิน
พักอิน
ท็อปอินมันสิเป็นโรงแรมสไตล์อินอินเนาะ ก็สิรู้เนาะ
แต่
เขาลงท้ายด้วยนามสกุลว่าอินเนาะ ก็สิรู้ว่าเป็นสไตล์ใด
มันก็จะไม่ค่อยอินเท่าไหร่
แต่เราจะไม่ค่อยอิน
เออแบบตอนแรก
เพราะมันเหลือที่เดียว
ตอนแรกว่าสิมานอนนี่พระประแดงอาร์เคดนี่อยู่ข้างหลังกล้องนี่ล่ะตอนนี้ ก็ว่าสิได้มานอนห้องพักแถวนี้เนาะ มันก็บ่ได้ว่านั่นดอก คือมันจอดอยู่งานแล้วมันเฮ็ดแล้วมันนอนตื่นจักโมงสิก็ได้นะ บัดทีนี้เขาว่าจั่งใดเกาะเช่าเต็ม
เขาให้เปิดเซาเต็มหมดแล้ว
เขาให้เช่าเต็มหมดแล้ว บัดนี้ก็เลยต้องกระเสือกกระสนหาหม้องนอน เฮ้ย เหนื่อย เมื่อกี้ปอขับรถมาปอฝืน ฝืน ฝืน เทิงย้านหลับ
อีหลีปกติเราสิให้
อืม
เปลี่ยน
แล้วมาเจอแสงแดดแบบ ตอนนี้เวลาแปดโมงอะ แปดโมงเช้า มันเป็นเวลาที่แสงแดดกำลังแบบ โอ้โห กำลังแบบเฮ็ดให้เราง่วงเลยอะ มันเพลียครับ เวลางานบ่สอดแจ้งนี่ปอสิบ่ได้ บ่ได้หลับ ถ้าเกิดบ่ได้หลับปุ๊บ ขับรถยามคืนก็จะง่วง เพราะว่ายามวันเราบ่ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ตื่นเร็วครับ เที่ยง วันนี้ก็มาฮอดแล้วเสร็จ นี่น้ำบ่ทันได้อาบเบิ่ง ผิวก็ยังขาวจั๊วะอยู่เลย เช็ดแต่หน้าหน้าก็เลยแหล่กว่าคอเห็นบ่บัดนี้ วันนี้หาหม้องนอนแล้วพี่น้อง รถติดอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องนอนว่าเราสิได้หม้องนอนหม้องใด อันคำว่า Top Inn นี่มันเป็นแบบใด ได้ยินแต่เขาว่าห้องน้ำนี่แบบ
สะพรึงมาก
ห้องน้ำเป็นแบบสไตล์ outdoor สไตล์แบบปิดเหมือนไม่ได้ปิดอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นแบบใดพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งอีหลี ไปเบิ่งพร้อมกันนี่ล่ะ อ่ะ ไปเลยครับ อ่าถึงแล้วนะครับอ๋อเขาให้น้องจากคนนี่เอง
ถึงแล้วครับ ครับดู
เขาต้องลบป่ะนี่
ลบลบ
แบบลบลบลบไว้แบบว่าเพื่อให้เขาหัวเขามาหลายคน เอาถือ ถึงแล้วนะครับ
อืม
ไม่พ้นไม่พ้น พ่นพ่นดูพ่นสี ถึงแล้ว
พรางตัว รับบทสาวพรางตัว
โอ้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 
ไม่ครบ
โอ้โห
อุ้ยเงินอยู่ไหนอ่ะ เงินอยู่สู ต้องไม่เปิดไฟนะ เท่าไหร่ครับ ค้างคืนอ่ะ
เป็นไงบ้างภารกิจลับ
อย่าปาก มันสิชาร์จเงินหลายเราต้องหลบลี้ก่อน แต่กูฮอดแล้วนะตอนเนี้ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยสามสิบบาท
คือแพงแท้
แม่นบ่ บ่แพงดอก
อีดอกแพงกว่ารีสอร์ทอยู่บ้านกูอีก
ค้างคืน
ออกหกโมงเดะ
หกโมงแลงติ
เออ
ค้างคืนคือสิหกโมงแลง
เขาก็บอกเขาเอาออกหกโมงเย็น
เออทำไมไม่ออกหกโมงเย็นเนาะ
ฮะ
ทำไมเราไม่ออกหกโมงเย็น ค้างคืนเราก็ต้องออกพรุ่งนี้นี่ไม่ใช่เหรอ
อืม
พรุ่งนี้เที่ยง อืมพรุ่งนี้เที่ยง
แป๊บนึงได้อพี่น้อง ล่าสุดไม่สบายแล้ว
ใช่
กูเลยเหรอ
ไปเรียครูดูจะเสียตังค์ให้เขาห้าร้อยนั่นน่ะ
อะ
ไปเคลียร์
เคลียร์อะไร
เคลียร์บอกว่าออกหกโมงเย็น ไม่ได้ค้างคืน
บ่ถ้ายายเปาอาจสิไปถามแล้วมั้งออกประมาณหกโมงเย็นแต่ว่า ราคาบ่ได้ลืม
ประมาณอีกสิบบาท
กระเป๋า จ้ะ
ห้าร้อยสามสิบตกคนละร้อยกว่าบาท
คือบ่บอกเขาว่าเราสิออกหกโมง
ฮะ ได้ยิน หูมันหนวกไม่ได้ยินดอก
อย่าฝ่าลงมา มาดู ห้องมันก็ไม่ได้สวยหรูเหมือนอันนั้นไหม อืม
ไม่ไม่ ไหน
อ่ะ
อ๋อมันไม่ได้เหมือนไอ้นี่มันมันไม่ได้เหมือนกันทุกห้อง
ไม่เหมือนทุกห้องแต่ห้องตัวนี้ดี
ได้อยู่
ตัวนี้คือปูเสื่อนอนได้
โอเค
คือเราต้องแอบมาเพราะว่ามันอย่างแต่มันหัวามันมาหลายคนมันก็สิบ่ให้เรานอน
มันจะชาร์จ ก็คือว่าคนละสองร้อยของเราเนี่ย
เออเราต้องฉลาดเด้อแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ เราเปลืองอะเนาะค่าน้ำมันก็บ่แรงแล้วมาค่าเช่าห้องอีกห้าร้อยบ่ไหวบ่ มันต้องหารกัน
ได้ข้าว ภารกิจลับ ภารกิจลับวันนี้ พรางตัว รับบทนางพรางตัว
อยากเขาเห็น อุ้ย แต่มองใครเนี่ยก็มองมีโดมนอนอยู่
เออ
ปีศาจได้ไหมอุ้ยเป็นห้องน้ำแบบ
รับ รับบทนางพรางตัว ห้องน้ำดีกว่านั้นอยู่
เออก็แค่อุ้ยมันเป็นทีวีใหม่
อันนั้นมันเกินไปห้องห้องนั้นนะมันแบบว่าสำหรับแบบ
มันเป็นกระจกใสใช่ไหม
อันไทยแบบเอวีเว้ยตัวนั้นน่ะ
เออเมื่อตั้งแต่ไปเบิ่งห้อง
ดีไม่ไม่มีขายัง
ฮะ
ไม่มีขายัง
อย่าง หาในแก๊ปมันกูหาเองกูหิว
ความสามารถพิเศษห้ามลอกเลียนแบบนะครับคุณผู้ชม
ดีนะเขาไปไปพอของกันนะ
อ่ะ
เพราะว่าห้องนั้นมันอยู่อีกโซนหนึ่ง เกือบไม่ได้ไปพอเตียงขายัง
อ่ะ
ดีแล้วเราได้นอนนอนไสก็ได้เดะว่าแต่ได้นอนเนาะอือ คือแบบ ร่างกายคือพร้อมชัตดาวน์ตัวเอง
อ๋อเดี๋ยวเขาเขาไม่ได้ว่าเอาผ้าห่มมาให้บ่เอามาเลย
อย่ามาอันเดียว
เออนั่นถ้าว่าเอาผ้าห่มแบบเพิ่มอีกอีกอีกร้อยหนึง ค่าผ้าห่ม
ค่าผ่อนอีกร้อยหนึ่งเหรอ
มีหยังกินบ่
อย่างละเก้าสิบบาทของกิน
สั่งแกร็บดีกว่า
อืมสั่งแรปกู
ตอนนี้คือพร้อมตุย
มันมีชาบูอยู่ด้วย
ว้า ไม่ใช่นางกินชาบูในห้องหรอ
เฮ้ยจนรถบัสมาหอดเลย พอมันมาแบบมาหอด
เขาจอดนอนไง
เราอะมันจะมาถึงตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว ถ้าไม่หลง
แล้วก็มาถึงนี่เจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงครึ่ง
จอดนอนเขาจอดนอน
ฉันมาหอดตั้งตีห้าพุ่นนะ
ไม่งั้น
ว่าฉันก็รับบ่รู้เรื่องแล้วฉันมารู้สึกตัวอยู่หม้องนี้ได้นี่
เว้ยถ้าเราไม่จอดนอนเราถึงตั้งนานแล้วนะ
จอดนอนหุ่นจะอีจางมาเอายุ่งเขามาแล้วนะ
เออเออเออมันกูฝันกูไม่ได้ฝันมันบอก
โอ้
เออกูได้ยินอยู่
เปิดอันนี้ไหมเปิดอันนี้ไหมยุ่งเขารถแม่สู
เปิดสลู
สรุป
กัดหูกูอีก
ที่อีจางก็ยุ่งเขามาแล้วยุ่งเขามาแล้วมันแบบไอ้เปามันสตาร์ทรถหูเมื่อตอนนั้นฉันก็หลับไปเลย จอดนอนสองรอบมันบอก
ฮะ
จอดนอนสองรอบบอก
รอบเดียว
เปิดซอฟต์แวร์อีจังครับ
ก็เลยลงสับ
ที่กินอีหยัง
เอาเอาง่ายๆก็ได้มึงแบบผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
คัน คันตามสั่งมึงสั่งก็มีอันนี้เลย
เตี๋ยเออ
แต่มันมีแต่เก้าสิบ
ใช่ อยากผัดซีอิ๊ว
เดี๋ยวอันนี้ก็ห้าสิบห้าแล้วนะส้มตำสั่งยัง
อะไร
เอาบ่
กะเพราหมูห้าสิบห้าข้าวผัดหมูห้าสิบห้าข้าวผัดปูหกสิบห้า
แรงมากมึงมีผัดซีอิ๊วไหมเอาผัดซีอิ๊วให้หน่อยสิ
กูบ่กล้าให้เก็บมาส่งดอกกูย้านเขาว่าเรามาเฮ็ดอิหยังกันอยู่หม้องนี้
โอเคพี่น้องไปแล้ว คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขออนุญาตนอนก่อนไม่ไหวแล้วตอนนี้คือ ง่วงมากบ๊ายบาย